สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลนะครับ อีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโมครับ กับเหรียญเสมาอายุวัฒนมงคลร้อยหนึ่งปีครับ กับเสมาสิงห์สามครับ รุ่นนี้จัดสร้างเมื่อปี สองห้าหกห้า นะ รูปแบบเป็นเหรียญเสมาพิมพ์เต็มองค์นะครับ ด้านหลังก็โอ้โหเป็นรูปสิงห์นะครับ นี่เขียนว่าที่ระลึกฉลองอายุครบร้อยหนึ่งปีนะครับนี่โอ้โหแต่รุ่นนี้ดูครับสิงห์เป็นอย่างนี้นะแต่ด้านหลังนี่เลขโค้ดเป็นเลขอาราบิกนานๆทีจะเห็นเลขโค้ดเป็นรุ่นนี้ตอกเนื้อชัดเจนนี่ดอเด็กกับเนื้อทองแดงซาตินนะครับมากล่องรายการรุ่นเนื้อนี่กล่องรายการรุ่นเนื้อจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่เขียนว่ารุ่นที่ระลึกมงคลอายุร้อยหนึ่งปีสิงห์สามโอ้โหเมื่อก่อนแพงมากนะครับเนี่ยรุ่นนี้อันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาจีวรนะครับพื้นแดงซุ้มเขียวขอบ น้ำเงินโอ้โหนี่ โอ้โหหมายเลขหกหนึ่งครับ ในปีสองห้าหกห้า โอ้โหแต่สิงห์เขาทำได้สวยมากเลยนะบอกไว้ก่อนนะครับ นี่รุ่นนี้ข้างบนมีเลขโค้ดอะไรอีกไหมมีออ่างเนื้อปากก้านะครับต่อโค้ดพอดาวกระจายนี่ ต่อไปครับเมื่อกี้เราดูไปแล้วเป็นเนื้อทองแดงซาโอ้โห โอ้โหทองแดงซาตินเขาสวยมากเลยนะดูครับ โอ้โหผมว่าทองแดงซาตินนี่สวยมากเลยเห็นไหมครับ อือหือน่าบูชา ทองแดงซาตินลงยาจีวรนะครับซุ้มดำขอบขาว โอ้โหครับเหรียญเสมานี่ถือว่าค่อนข้างจะสวยนะครับ ด้านหลังก็ตอกเนื้อตามที่แจ้งไปละดอเด็กนะครับอ่ะต่อไปครับต่อไปโอ้โหนี่เนื้ออะไรเนี่ย อันนี้งานหน้ากากนะครับนั่นจะเป็นหน้ากากอวก้านะครับโอ้โหเป็นผิวลุ้งเนื้ออะไรดูก่อน ปอปลาเนื้อปอกลูกปืนผิวลุ้งนะครับนี่ แต่สิงห์เขาทำด้วยสวยผมชอบสิงห์มากโอ้โหหมายเลขห้าเก้าครับนี่ ปอปลาเนื้อปอกลูกปืนผิวลุ้งหน้ากากอัลปาก้าอันนี้สวยนะครับหน้ากากอ่ะต่อไปครับ งานไม่ตัดปีกบ้างโอ้โหไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบ ดูเส้นสายในบล็อกเห็นไหมเส้นสายในบล็อกต่างๆ เต็มเลยนะครับนี่ ด้านหลังเนื้ออะไรครับตอกพอหมายเลขเจ็ดแปด เนื้อตอกอยู่ไหนเนี่ยหาก่อน <laughs> เนื้ออะไรเนื้ออะไร ไม่ตัดปีกไม่ตัดปีกน่าจะเป็นดูแล้วเป็นเนื้อสัตตะนะครับเนี่ยอ่ะ ต่อไปครับ ต่อไปนี่โอ้โหนี่อะไรทองทิพย์ซาตินทองทิพย์ทาตินทองทิพย์ก็ทอทหารนะครับ หมายเลขหนึ่งเจ็ดนี่ทองทิพย์ซาตินลงยาจีวร นี่งานเพียวๆนะครับอันนี้อะไร อันนี้ก็ทองทิพย์ลงยาจีวรครับแต่หมายเลขหนึ่งสามหกนี่ มีอะไรเด็ดๆผมว่ามีอะไรเด็ดๆอีก อันนี้เนื้อทองทิพย์นะหมายเลขทอทหารนี่หมายเลขห้าหนึ่ง นะครับมีเนื้ออะไรไหม หมายเลขหนึ่งหนึ่งครับอันนี้เป็นเนื้อ สตะโอ้โหนี่เนื้อสตะจริงด้วยนี่ครับสีเดียวกันนะ เนื้อสตะนะครับสตะตอกสอเสือครับ เนื้อสตะลงยาลายเสือส้มนี่ลงยาจีวร สวยดีนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับนี่ทองแดง โอ้โหวันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยที่น่าสะสมบูชาเลยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ